บ่ว่านหัวหารติ
ว่าบักตำต้นก็เยอะพอละ
ลุงมากระพุกลก เอาถอดลูกแม่น้ำที่นี่
ว่าไหม
บวชที่วัด
ป้าตีกูน่ะผมก็ไม่กูน่ะ
มาครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันครับ <laughs> หลังจากดูรถไถเสร็จครับ มาดูบ่าวหยองเราจะหว่านแหครับ
ป้า ว่าไงภาค
มาดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยฮะ นี่ครับบ้านสวนนะครับ นี
แม่มา
่
ใกล้ๆแม่
บรรยากาศสุดยอดเลยฮะ ตรงนี้นี่จะเป็นโคกหนองนานะฮะ นี่ครับดูเขาทำซุ้มนะฮะปลูกผัก โอ้บรรยากาศดีมากฮะ มาครับมาดูบ่าวหยองกันครับ
มันใหญ่เขา
จะได้ปลาหรือจะได้อะไรนะฮะ
มันเป็นขับเป็นรถบ่ล่ะ
ว่านเนี่ยมันแตกเด้อ
โอเค
เบิ่งกันแล้วเนี่ย
จะลงมาบ่อยออก
นี่ครับ มาดูสระกันครับ
มุนมาเลยบ่ต้องมุนดอก
โอ้สระลูกใหญ่ฮะ
ต้นไม้โตจะใช้ผมใช้ผม เกี่ยวกันไปเก็บ ไอ้ป่า
นี่ฮะ มาดูมือเพชฌฆาตเราครับ เอาแล้วครับ <laughs> คือบนนอกกูวานี่เนาะ
กูน่ะ
เออ
ว่ากันอันด้านน้ำเรื่องอยู่บ้านหอดนี่ใช่ไหม
เพิ่นแล้ว
มันเปิดฟังให้คุณปั๊บ
เอาแล้วครับ
ตายคนนี้
ตั้งท่าแล้วครับ
เอาเลยบ่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
แต่แหอยู่ในมึงเนาะ
น้องก็ถามผู้นี่เนาะสนับสนุนเนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศครับ หลังจากดูรถเสร็จมาดูคนเหวี่ยงแหครับ
เลยมาถาม
โอ้
มากแล้วมึงเห็นบ่เห็นคำ
มันไอ้เขาที่นั่นสิมันมาแตกเนี่ย
มึงเห็นคำเมนต์ว่านั่น
เอาให้มันแตกเด้อ
เขาเปิดเพลงนะ
นะ
ว่าสิได้อันเพลงหยังกับแม่ส้มตำเลย เปิดเพลงแล้วก็ได้คอย ฟ้าบอลตรงหน้าเลย แม่ง10 นาทีบทเพลงแม่ส้มตำคำเมน2 นาทีทันแหละฟ้าบอลตรงหน้าตื่นก่อนหมด
โอ้บรรยากาศบ้านสวนนี่ต้องบอกว่าสุดยอดครับ
ก็แตกครับ
ผู้นั่นนะ
นี่ฮะ บรรยากาศดีมากครับ
จะได้แดกบ่ดอก
มาแล้วกำลังเดินทางมา ปลากำลังเดินทางมาหาเหยื่อ
ก็แตกแล้วนี่ ยังที่ถือ
ปลาเยอะนะครับเนี่ย ปลาเต็มสระครับ หว่านลงไปนี่
มุดบ่หอดบ่
เต็มแหเลยฮะ แต่ถ้าเพชฌฆาตเราหว่านแล้วไม่ได้นี่ต้องพิจารณาตัวเองนะครับ
เดี๋ยวเราไป
มันอยู่เลิกเจ้าวะมุดหอดบ่จะมุดหอดบ่มื้อนี้
หมดจะเลิกมากเลย
จะมุดเด้อจะมุดหอดอ่ะ
แต่มึงแต่ข้างนี้บ่เลิก
แม่นบ่จะมุดเด้อจังซั่น
โอ้ยบ่หมดแล้ว
น้ำเริ่มมีกิน
ขอฟังหอดหอดใส่บ่
มันไม่กรอบ
ฮะ
มันมีขอบสาวมันมีขอบ
มันเป็นเรื่องไปเลย
เนี่ย โอ้เขาว่าจะย่างไปบ้านบ่ได้กินเด้อบ้านกัน
นี่
แม่นบ่
<coughs> มีการประชุมกันก่อนนะฮะ <laughs> ต้องยกครูไหว้ครูก่อนนะครับ
โอ้เจ้าอย่าไทยที่มันสิบ้านมันแตกว่ะ โอ้ย
<laughs> ครูว่าบ่ได้กินดอกปลาเนี่ย
เนาะ มันเส้นมากไก่อยู่
อันนี้วานลงไปโหลดน่ะปลาเต็มสายอยู่นะ
เนาะเอาลูกเปียง
โอ้กำลังมาเนี่ย
เดี๋ยวมันเข้ามาแล้วอย่าเฝ้า
นี่เนาะนี่ปลาเขาดิ
นี่ฮะเอาหัวอาหารมาล่อแล้วครับ <coughs> เอาอาหารปลามาล่อแล้วครับดูจะได้ไหมนะฮะ โอ้ น้ำน่าเล่นมากเลยครับ
วันต่อไปฟ้องเนาะ วันจะมีฟอเนาะฟ้องเนาะ
โอ้
สักซิ่วตายไปเนาะคนเนาะ
ว่าตรงกลางอีกทางหนึ่งลึกมากนะนี่
เออ
นี่ฮะ มาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ
พวกเขา ไปยัง
เริ่มมาแล้วฮะ โอ้
มัน
ปลาเยอะนะครับนี่
โอ้ย
นี่ครับมาดูมือเพชฌฆาตเราครับ
มันบ่ว่าน้ำอยู่บ้านดูดิเพื่อฟังให้ผมปรับเล่น
นี่ฮะกองเชียร์ครับ นั่งให้กำลังใจติดๆเลยครับ
จะกินมาต้มปลาเนี่ย มันมีเอาเนาะ มันไปได้แล้วคุณเว้ย
เอามันคือบ่เข้ามาวะมันตื่นคนบ่
คุณอ่ะมันไปได้ทางคุณดิเบิ่งหางหน้ามาหาไปทางคุณแต่ก็บ้านแล้วเนาะ เบิ่งนั่นก็ตักแม่นะกับเพื่อนตักหญ้าเด็ดบัดมือก็สุก
<laughs>
แตกบ่แตก
นี่ฮะ ตั้งท่าแล้วครับ กับบรรยากาศช่วงพักเที่ยงนะฮะ
มันแตก พยายามมันมุดบ่หอดนะมันมุดบ่หอดนะ
อ๋อ
โอ้ยเด็บมันว่าหมดมุดเหมือนว่าหมดแค่เนาะ
ปลาหำลงก็ได้ดอก
โอ้ยบุญว่า
ว่าถ้าหาข้อยาใส่ถุงสูงไว้หลาย
ผมต้องการจะมาหอด ปึ๊บแน่น
ก็ยังจ่อยๆ
ๆซ้ำกะลาดก็สาวัด
มันคือบ่อนอยู่ไกลเถอะวะ
โอ้ยอย่าว่าไปดูเว้ย
โอ้ย
สาบัดบุญเกตล่ะ เนาะ นี่มันพังนี่ ก็ไปมันจะลงมาเด้อ โอ้ยไปครับรถมันเสียดาย นะ
เสือกระสันอยู่เนาะ
เรียกกันตันโวดคุณ ก็บอกกันว่าว่ะ ตายใช่ไหมนี่มันมาแตกไม่ได้เลยนี่
นี่เด็กกอหูกูแต่ว่า
ปลายังกินนี่ปะ ไอ้บอก นี่ไหม นี่ไหมเอานี่ป่ะปะ
ปลา
มานี่ไหม
ตอดไอ้นั่นนี่
เอาป่ะ
บ่เอา
มันไม่กินหรอกไอ้ท่าน ไปจะเลิกเจ็บผู้เฒ่า
เอาแล้วครับเพชรฆาตเรานะฮะ ได้เวลาสังหารแล้วครับ มาดูลีลาการเหวี่ยงแหครับ
ไปทางคุณอ่ะ
นี่ฮะลีลาการเหวี่ยงแหของบ่าวหยองเราครับ
จะตายเพราะสิมันมาแตกว่ะ
แตกบนนอกกูว่านี่
น่าเจ้าเสียผ้า บ่ได้ขาสัตว์ดอกมัน
โอ้ยคือบอลอยู่ไกลเถอะวะ เอาเลย เอา โอ้
เป็นแน่นอนเลย
เรียบร้อย ได้อยู่นี่
ปลา
เรียบร้อยทั้งคนทั้งป่าบ่ป่ะนี่
ต้องบอกไหมล่ะ
ผมมีโทรศัพท์
ไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะเป็นยังไงนะครับ
เด้อบัดนี้
ลงไปแล้วครับทีมงานมือสังหารครับโอ้
ปลาลงน้ำแล้ว
เลิกบ่เลิกบ่
แต่อยู่ข้างฟังกับเพียงพอแล้ว
โอ้ อย่างลึกฮะ
แม่งคนเล็กเลยวะ
เอามาลุ้นกันครับ โอ้คือบ่นอนนี่เนาะ มุดหอดบ่
มุดถึงว่า
ถึงอยู่จะปวดจมูกวะ
เอาแหงขึ้นมานั่งไปหรอ
มุดบ่เหลียว เจ้าถือฟังแค่นี้ปะ
เอา
นี่เลย
ลงไป3 คนเลยครับ
แอมเจ้าหู ตรงไหน
นี่เนี่ยมึงไงท่านละ
อย่าไปอีก นั่นละแถวนั่นละ
นี่แหอยู่สู้นี่
พ่อปะ
ว่านั่นชุด
บ่ท่านเนาะ น้ำมันเลย
เอา เป็นปล่อยปลาอีหยังวะ ลากขึ้นมาเลย
เนาะ จากแห่รถ
ลากขึ้นมาลด
แห่พ่อแม่อะไรมันเอารถโอ้ยกันถึงว่ามุนนานเกมอยู่บ้านเปิดฟังให้หมดแล้ว
พ่นน่ะมันบ่อนอยู่พ่นน่ะ
มันมึง แต่ป้าตัวบ้านมัน
ได้แล้วได้ยุดดึงไปครับ ลงไปสักไร แค่นั้น
หมุนตำหงมาเนาะไปทำเลย
ลงไปไร
ก็เหรอ
ก่อนวะ เอาขึ้นมารถ
อ๋อหัวหมดอัด
ปวดเจ้าหูเลย
โอ้ หมดหอดวะ
ปวดเจ้าหูแล้ว เอารถเด้อ เนี่ยยางมันน้ำขาไฟพ่ออยู่ได้กินอยู่เลยเนาะ ตายบ่ บ้านน้ำขาฟังนี่ป่ะ ตามอยู่รถดอก
โอ้เลิกคัก
นี่ครับ มาลุ้นกันครับจะได้กี่ตัวนะฮะ <laughs> คือบ่น้อนี่เนาะ
หายอย่างวะ
ฮะ ปลายังโอ้ ปลาตะเพียนดิ
กิน
ปลาจีน โอ้คือ
ปลาตองเก้าสองบ่
โอ้ สองแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้สองตัวฮะ
นี่บ้านน้ำขาฟังนี่
โอ้ เจ๋วเจ๋วเจ๋วคือ
บ้านน้ำขาฟัง เนี่ยบ้านนั่นเหรอป่ะ
โอ้ สองตัวครับ
โอ้เลิกครับ6 โมง บ้านน้ำขาฟังเลยนี่
โอ้สุดยอดสุดยอด
ปลานี่ว่าบ่อน โอ้ปลานั่นต้นน่ะแม่นบ่มันปลายัง มันไปกินนี่
ปลากด แม่นบ่
บ่ปลาอีกปลาหนึ่งไหม
ปลาสวาย
เออ
ฮะ
ปลาสวาย
สวายอย่างนี้ตัวหน่อย โอ้บ้านใหญ่
งานปลาสวายเลย
โอ้สวายบ้านใหญ่มันก็เลยหน่อย
มาไหม
<laughs> นี่ครับ โอ้ ปลาสวายครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปถึงทางคุณ
ปลาสวายกับปลายังก็
ปลาจีน
ปลาจีนครับ
นี่
โอ้แจ๋วเลยครับ
ลึกแก้ไปนี่ไปตรงดูหอดอยู่ดิ
นี่ครับมือสังหารเราวันนี้นะฮะ
ไม่สั่ง้
โอ สุดยอดครับ
มีงานการเฮ็ดบ่เฮ็ดเนาะ
งานบ่เฮ็ดมาหาวานแห
โอ้ย เอามือโอ้ย
เอา
เอาดิ
เลย
กูด่ะ
เอ้ย
กูเรา
หอดบ่นั่น
เอาตัวนั้น
มันอยู่นี่นะไต่แม่ง
มันลุ้นกันต่อครับ
เดี๋ยวบ้านนุ่งนี้เด้อ
โอ้ เอาแล้วครับ
ครับ
เรียบร้อยโอ้ย
โอ้มันปากกาวะ กูเลยคือว่าท่านนี่แม่
ฮะ
กูตัวนั้นตัวนี้แม่
เอาแหขึ้นให้ได้เด้อ
เขาจะเอาได้นี่ สั่นจริงลิงอยู่
กล้ามหนาขึ้นแล้ว
กูคือสั่นวะ
เอา โอ้
โอ้มือกูหอด
ฮะ
ห้าวไว้ก่อนละ
หมดมาหอด
สู้สำไหนสำหนึ่งครับ
ลากตีนมันขึ้นมาเลย
ตีนเขียว
<laughs>
ได้แห่
ฮะ
ป้ากี่ นี่มันตกอยู่นี่ไม่เห็นเนาะเหมือนปลาไปเลย มึงดู
โอ้ อย่างลึกครับเอา
สองคน
หมดไปแล้วครับสองคนครับโอ้
คนหนึ่งมาแล้ว
ฮะ
คนหนึ่ง
คนหนึ่งมาอีกแล้ว
เขาได้แล้วไปเขาได้จอมแล้ว
เอา
มุดมันนะวะ
จับได้แล้วครับพี่น้อง
ว่าคือมันคือลงไปสัตว์วะ
โอ้
คืออยู่ตื่นหนึ่ง
ปลาไหลอยู่ครับ แต่ว่าสระมันใหญ่ครับนี่ครับโอ้เอากินยากอยู่ครับ
ไหนวะ ฮะ
เดี๋ยว
ยังมันเนี่ยไป
ไอ้ โอ้ยยืนกับว่าอยู่
ปลาอู้
แมงคนน่ะ
ไปวันแบบนี้ก็ได้
โดดตามๆเลยนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเงี้ยเจ้าผู้บ้านตกนี่มันไปหอดผู้เนาะ บัวตัว มา
ที่เงา
บัวอีหยัง
จังมาคุณ
บัวแดง
โอ้ยมาจน
<coughs>
มึงทีมันยืนบ้านเจอบ้านตายไปเลย มันไปเลยไหมเฮีย
ฮะ โอ้ เองเต็มเลยวะ
รู้ทำ
โอ้
ไปดาว
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
เอาวะเอาวะ เอาวะไปถึงโลกเงี้ยเนาะ บ่กูฝักดัก
เดี๋ยวเอาปลดข้างเทิงกันได้
ฮะ
เอาชิ
จักตัวนั่น หนึ่งสองสามสี่ตัว
มันสั้นนี่เอาแต่ปลา
ปวดกล้ามดัก
ไม่ไหว เอาแต่ปลานี่ไม่ต้องเอาปลาตองเอาออกมันไป
ไปจีนปล่อยรถ
เอาไปกินเอาแต่ปลาสบาย
เอาบักละเอาลงสาเร็ว
เอาไหม
ไปจีนปล่อยเลย กูบ่ทันได้บายอย่างมึงอยู่ ปักมือ
ปลาตะเพียนบ่มีบ่วะ
ตายเสือน้ำเนาะ
มึงให้ปักมือ
นี่ครับปลาจีนปล่อยคืนครับสองตัวนะฮะ เราจะเอาแต่ปลาสวายนะครับ
ปลายังบ่เนาะ มันบ่ยังบ่ตัดน้ำพูดอ่ะ
นี่ครับ ผลงานนะ
ผมขอของเป็นอะไรไหม
ได้มาแล้วหนึ่งตัวครับปลาจีนปล่อยลงคืนฮะ
เป็นเงิน
โอ
เบิดแล้ววะ
้
อัดปลด ที่ปัก
ไหลแต่ปลาสวายตัวนี้
นี่ครับพอดีกินปลาสวาย
ผักนี่เนาะ
หักเลย
เอ้ยบ้านเห็นไหมมึงเชื่อบ้านเห็นไหม ถึงโลกเห็นไหม
<laughs>
เอาแน่ดีวะ
เออนี่แหละเสี้ยนนะ เนี่ยลูกแม่น้ำซี่
ยังบ่ โอ้ ก็วานกุ้งนู่น
มุดเอาอย่างครับ
มาครับมาเบิ่งกันอีกจักช็อตครับ
มาแต่มุดเราปวดขึ้นได้เลย
นี่ครับกับเบาหยองเขาครับ
ตุ่มขึ้นมาเลยไหม
มันมุดตุ่มบ่ได้ดอก
มา ตรงไหน
เอาไหมเอาไหมใกล้ๆนี่ไหม
เอา
ข้างหลัง
เอาไหม เออ
พวกจ่าใส่
หยาไส้บาดเบิด้
โอ
แม่งเสีย <coughs> เสียเรื่องอีกนะ
หยาไส้บาดเบิด
โอ้
โอ้ยบาปหลายดีป่ะ มาแม่ป่ะ มาลาขึ้นนี่แม่ นั่นเนาะ เออ มาออก หมดแล้ว
นี่หยังหญ้าบ่
หลายแล้ว แต่บริษัท
โอ้
หางหลักพาไป
หลายแต่ปลาสวายเลยเนาะซานี่ เพิ่นคือบ่ปล่อยปลาไอ้พวกปลาตะเพียนปลานี่วะ
ปล่อยอยู่
พวกได้ตัวเป็น
ได้อยู่สองตัว
มันบ่
เอาครับมาเบิ่งกันต่อครับ
กูรวมเลย
มาลุ้นกันต่อครับสิได้จักตัวครับงวดนี้โอ้ หมดไปแล้วครับเบ้าหยองเขาครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับโพบ่น้อนี่
บังไฟเขาขืนเป็นวิอันนี้มุดลงกี่วิ
<laughs> เออ
เอาไป
ไว้หมดจักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยตี
จะไปใส่
เอาหายอีกแล้วครับ
โอ้ โอ้พวกกันหูหรอ
บ่ถึงบ่
ถึงกู ที่จะแห่มันเลยโอ้โห โอ้แม่ง ทำหมกใจแล้วบัด
พ่อบ่แห
เอาแล้ว
เอาบ่นี่แฮะ
ฮะ
แฮะอยู่ล่างบ่
งานห้านี่แม่ กูเลี้ยงเนาะ
บาทเลยบ่
งานใส่ด้วยนี่
โอ้ หญ้าหลายครับพี่น้อง โอ้
เฮ้ย ถึงปลาบ่
มันยืนห่าวบ่ได้ ต้องขึ้นไปอีก
นี่ครับพ่อแล้วครับ
ไม่แช็ค ของอัดมีบ่อัด
<coughs>
มี
ที่ไหน
พ่อแหแล้วครับ
นี่เลย เอา
แฮงมันติดบ่
มาถือแล้ว
ติดบ่ติดแล้ว
มาลุ้นกันครับ
เย
โอ้
มัน
บ่คือบ่คือบ่คือ
มันนั่นนี่เนาะ
อย่ามาทางไหน
เอาไหมครับเอาไหมครับดอกนี้บ่ได้ครับ
ไป เอามันเอามันเอามัน
บ่หมานบ่หมาน นี่ครับกับบรรยากาศบ้านสวนเนาะครับเนาะ นี่แหละฮะ ช่วงพักเที่ยงหลังจากเลิกงานเนาะครับ เฮาก็มาหว่านแหกัน โอ้ ต้องบอกว่าบ้านสวนเพิ่นนี่บรรยากาศดีครับนี่ครับบ้านกำลังสร้างนะครับ กำลังสร้างแต่บ้านเสร็จครับ แต่ว่าพื้นที่เพิ่นก็เหมาะมากเลยครับ มีนี่ครับ มีบักฮุงครับโอ้หน่วยสดๆเลยครับ บรรยากาศดีมากฮะ นี่ครับกล้วยก็มีครับ มาเบิ่งกล้วยครับโอ้ เครือใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ โอ้ บรรยากาศดีครับนี่ครับทางยางครับ ทางยางรอบสระนะครับ คุณครับทีมงาน รถไถเฮาครับมื้อนี้ก็มา ไถนาให้เพิ่นเนาะครับ ทางเจ้าของที่เพิ่นก็ใจดีครับให้เฮาหว่านแหกินปลาครับมื้อนี้
มันเป็นอย่างมัน
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับสิได้บ่ดอกนี่ นี่ครับสวนเพิ่นก็สิมีกล้วยนะครับเนาะเขาเอิ้นกล้วยหยังดอกนี่โอ้หน่วยงามงามครับ โอ้บรรยากาศ นี่ครับ อีกเครือหนึ่งครับโอ้หน่วยกำลังงามเลยครับ ไปเบิ่งทีมงานเฮาหว่านแหต่อครับ
ตัวต้อง
เอา โอ้ย
โอ้ยมันเลย
เป็นไง
ไฟไหม้ยาวมาเด้ผ้าหมองนึงไฟไหม้ยาวมาเด้
โอ้ยบ่หัวแผ่นยาว
ยาวแผ่นเดียว
ลงอยู่ใต้นี่ละ เอามัน
ในออบลงหาบักโกมือนั่นก็สิตาย <laughs> น้ำมันเลิกครับผม
แสดงว่าหมองช่วงนี้น้ำเลิกตัวนี้
เลิก แม่โคมันลงไป
โอ้
เอาเลยตัว
เสียใจที่บอกไปเอายางอันบางๆยางในรถจักรยานนั่นแหม่ก็บ่เอามาคนเอามาก็ได้
โอ้มันเลิกดอกเจ้าข่อยเองยังหอนเลย โอ้ปวดจมูกเลยวะ
นั่นแหละสำลีเอาไปอัดหนูไว้
อุ้ย
เอาหอดเอาหอด
หอดปะ ไม่แล้วตีเท่าเนาะ
มันแข็งเลย มันมียางในหมูเป็นเส้นน้อยๆหนู
ยอม ยอม
นี่แม่ยาวๆ
เสียงคือมิด
นะ <coughs> นี่ครับมันลุ้นกันครับ
แล้วตกตา
โอ้คือบอนอครับดอกนี่
เอาใจ มันรวมวะ
เหียมันข้างเปลี่ยน
โอ้ย
โอ้ ย
มึงจะมาเปลี่ยนคันเดียวเนี่ย
เอาจับไป
หักคอเลย
<laughs>
เหียมันข้าง
เรียบร้อยครับ
สบายดีป่ะ
เรียบร้อยดีครับดอกนี่บ่ได้จักโตครับ <laughs>
โอ้โหอย่างเงี้ยแล้ว
ซ้ำ
เอาโอ้ย
รถหมาดำเอารถไถรถ
บ่คือแล้วบ่คือแล้ว
รถหมาดำลงน้ำ
โอ้ยเขาวิ พอใหญ่มันก็ซ้ำกันละอ่ะ
อันนี้ยังของน้อยๆมันก็แตก
บักโกเนี่ยมันเถียงบักโกมันเถียงว่าว่านไปว่าน3-4 บาทไหนล่ะแห
เรียบร้อยครับบ้าวหยองมื้อนี้บ่ได้กินแท้ครับปลา <laughs>
มันกี่ได้
บัดที่ถือตัวบักใหญ่ให้งอได้ล่ะ
มองไหม
ใจ
จะตกโอ้ยหลายดีๆมือนั่น
โอ้ลมเย็นสบายครับบรรยากาศอยู่ทงหน้าครับ
บ้าน ก็ค่อยๆนึงแม่มือนั่นแม่
ต้อง
อันบ้านน้องกี พูดมันกัดไปทั้งพูดแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับบ้าวหยองเฮา จบเกมครับ
พูดแม่บอดใหญ่ๆพูดแม่อู้
โอ้มาเบิ่งผลงานครับ
ไม่ได้พริกแห้งเลย
นี่ครับผมผลงานครับ
ล่าง
<laughs> ผลงานครับ โอ้ จักตัวนี่หนึ่งสองสามสามตัวครับ ปลาสวายครับปลาสวายหน่อย
ไม่ไปถือกับปลาเค็งหน่อย
นี่แหละครับแนวกินเทียงเฮาครับ โอ
กินบ่ได้มันมีแต่ก้าง
้ สุดยอดครับสำนีก็โอเคแล้วครับ
น้ำมันลึก
นี่ครับน้ำมันเลิกครับมันเอายากครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ